ครับเอกสารในหมายเลข 11 และ 12 เป็นใบทดสอบในเรื่องของการวัดวัตถุประสงค์ด้านความรู้ครับ ทีนี้แล้วด้านทักษะพิสัย ด้านการประยุกต์ใช้เราจะใช้เอกสารชุดไหนนะครับ ก็คืออันนี้นะครับ เอกสารหมายเลข 13 ใบลำดับขั้นตอน แต่นิดนึงนะครับว่าเอกสารหมายเลข 13 เนี่ยเราจะใช้เฉพาะรายวิชาที่เป็นรายวิชาปฏิบัติเท่านั้นนะครับ เอกสารใบลำดับขั้นตอนทำอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เอกสารใบลำดับขั้นตอนเราจะเอาข้อมูลจากเอกสารหมายเลข 6จำกันได้ไหมครับ เอกสารหมายเลข 6 ก็คือใบ วิเคราะห์ขั้นตอนการปฏิบัติงานครับว่างานแต่ละงานมีขั้นตอนในการปฏิบัติงานอะไรบ้าง อันนี้เราแค่บอกขั้นตอนถูกไหมครับ แต่เอกสารใบลำดับขั้นตอนจะมีความละเอียดมากกว่านั้นก็คือ คุณครูจะต้องเอาขั้นตอนในการปฏิบัติงานแต่ละขั้นตอนนะครับ มาใส่พร้อมกับแนบรูปภาพนะครับ แนบรูปภาพเพื่อให้ผู้เรียนนั้นสามารถที่จะปฏิบัติตามใบลำดับขั้นตอนได้ นอกจากนั้นแล้วนะครับ คุณครูจะต้องอธิบายด้วยว่าในขั้นตอนการปฏิบัติงานเหล่านั้นเนี่ยเรามีคำอธิบายในการปฏิบัติงานอย่างไรโดยละเอียดนะครับ ตั้งแต่ถ้าเกิดเป็นในรายวิชาที่เกี่ยวกับการปฏิบัติทางด้านคอมพิวเตอร์ก็ต้องบอกให้ชัดเจนว่าเข้าโปรแกรมอะไรเข้าอย่างไร ตรวจสอบความถูกต้องเหมาะสมตรงไหน ถ้าเกิดเป็นรายวิชาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอุตสาหกรรมหรือเรื่องของช่างก็ต้องเป็นการบอกขั้นตอนว่าเราจะ ไขประแจไขอะไรยังไงนะครับ ในระดับขั้นตอนของการคำอธิบายในการปฏิบัติงาน แล้วก็บอกด้วยว่าในขั้นตอนการปฏิบัติงานนั้นเนี่ยใช้เครื่องมืออะไรในการปฏิบัติงาน และมีข้อควรระวังอะไรบ้างนะครับ ซึ่งเอกสารหมายเลข 13 อย่างที่ย้ำนะครับว่าเราจะต้องเอาข้อมูลมาจากเอกสารหมายเลข 6 นะครับ ซึ่งเป็นใบขั้นตอนการปฏิบัติงาน เรามาดูตัวอย่างนะครับ อย่างเช่นนะครับ อันนี้น่าจะเป็นงานการออกแบบแบรนด์นะครับ เราก็จะมี ขั้นตอนในการออกแบบแบรนด์ตั้งแต่เรื่องของการเตรียมอุปกรณ์เครื่องมือนะครับ ในเรื่องของการเลือกฟอนต์เลือกสีนะครับ การแปลงไฟล์อะไรต่างๆนะครับ เราก็จะใส่ขั้นตอนมานะครับ และในแต่ละขั้นตอนก็จะมีรูปภาพประกอบนะครับ พอเราได้ขั้นตอนเสร็จปั๊บคุณครูก็นำมาอธิบายว่าในแต่ละขั้นตอนทำอะไรบ้าง ในการเลือกไฟล์เลือกอย่างไร ในการแปลงไฟล์แปลงอย่างไร แล้วใช้อุปกรณ์เครื่องมืออะไรในการปฏิบัติแต่ละขั้นตอน สุดท้ายต้องบอกข้อควรระวังครับ ว่าอาจจะต้องระวังไฟไหม หรือระวังในเรื่องของการเชื่อมต่อสัญญาณอินเทอร์เน็ตไหมว่า ถ้าเกิดเราไม่ระวังในเรื่องของการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนั้นเนี่ยในการปฏิบัติงานเหล่านั้นเนี่ยอาจจะไม่สัมฤทธิ์ผลนะครับ อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างเอกสารหมายเลข 13 ในการทำใบลำดับขั้นตอน ซึ่งใบนี้สำคัญมากนะครับสำคัญมากเพราะว่าจะทำให้ผู้เรียนนั้นทำงานหรือปฏิบัติงานได้อย่างถูกต้องนะครับ